กันทุกคน ลืมบอกเลย อยากได้สีชมพู เกลียดสีเขียวที่สุดเลย <laughs> อยากได้สีชมพู สีฟ้าแล้วก็สีเขียวเพราะมีสีเทาแล้ว <laughs> ไม่ใช่ อ่ะ
ปิดตาปิดตา
เช็คการ์ด เช็คการ์ดก่อน
เอา
สีครีม ซอยมิว
โอ้
ซอยมิว
บอกแล้วปิดตาปิดตาดู
ไม่แม่ก็แม่บอกให้ดูกา
<laughs>
ก่อนจะแกะได้ก็เป็นชั่วโมงอะนะเอาเราเก็บไว้ในกล่อง ถุงไม่เกี่ยว <laughs> นี่คืออันนั้นคิมมอน
เดี๋ยวไปตัดหูน้องหรอก
ไม่เกี่ยวอุ้ยตัวจริงน่ารัก แต่แปลกนะ
แปลกไง
ดูขนน้องดิ
แล้วทำไมขนน้องเป็นแบบนี้หมดเลยไม่เหมือน
แป๊บนึง ฮะไม่แป๊บนึงเดี๋ยว แป๊บนึงนะ
ทำไมขนน้องเป็นแบบนี้
มาจากปั๊บหมันแล้วอันนี้น่าจะผ่านอุปสรรคมามากมาย
<laughs>
สงสัยน้องผ่านพ้นอุปสรรคมามากมายเลย น้องก็เลยขนเป็นแบบนี้ น่าจะของแท้นะเพราะก็เขียนบ๊อบมา
อืม